ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวตึงมีงัวโคมแม่ลูกมาฝากพี่น้อง FC ทุกๆ ท่านครับ แม่ท้ายสูง 123 ครับพี่น้องครับ มีลูกมาแล้วสองโตครับ เป็นลูกเพศเมียครับ อยู่ทางข้างนะครับ แถมแม่ท้องอีก 2 เดือนครับพี่น้องครับ ท้อง 2 เดือนนี่แถมนะครับ เดี๋ยวบ่าวตึงคิดแต่ราคาแม่ลูกครับ ลูกในท้องบ่าวตึงแถมไปเลยครับ ใครจะเป็นผู้โชคดีได้ไปครับ งัวโคมนี่ครับ ลูกสีแดงงามครับ 2 เดือน 3 เดือนครับ ประมาณ 2-3 เดือนครับลูก แต่ว่าแม่เพิ่นงัวปีละลูกครับ ลูกได้เดือนกว่าขึ้นเลยครับ งัวตัวนี้ครับ ปีละลูกครับ นี่เป็นลูกตัวที่สองครับ เป็นลูกเพศเมียครับ อายุ 2 เดือนนิดๆ ครับพี่น้องครับ แม่ท้ายสูง 123 ครับ บ่าวตึงเปิดไว้ในราคาครับ 44,500 ครับ แถมลูกในท้อง 2 เดือนครับ คิดราคาแต่แม่ลูกนะครับ ลูกในท้องแถมครับ ท้อง 2 เดือนครับพี่น้องครับ ผสมโตมาครับในท้องครับ ลูกเป็นลูกเพศเมียครับ งัวตัวนี้ได้ลูกสองโตครับ ลูกตัวที่สามในท้องครับ ลูกตัวในท้องแถมครับ เพิ่งท้องได้ 2 เดือนครับพี่น้องครับ งัวตัวนี้ครับ เปิดราคาแม่ลูกครับ 44,500 ครับ งัวโคมนี่ครับ เป็นลูกเพศเมียครับ อายุ 2 เดือนนิดๆ ครับ เบิ่งลูกมันครับ โอ้ย ลูกสีแดงแฮงครับพี่น้องครับ สีสดๆ ครับ เป็นลูกตัวแม่ครับ อายุ 2 เดือนนิดๆ ครับ งัวตัวนี้ให้ลูกปีต่อลูกครับ ปีละลูกครับนี่ครับ ออกลูกได้เดือนกว่าขึ้นเลยครับพี่น้องครับ ท้ายสูง 123 ครับ เล็บดี คอขาดีครับ บ่ทกบ่ถอนครับพี่น้องครับ นมสี่เต้าครับ นมงามๆ ครับ นมสี่เต้าครับ เบิ่งครับ ถึงเชื่องครับ ถึงเชื่องครับ บ่ดื้อบ่ซนครับ งัวตัวนี้ครับ เป็นงัวไทยเลี้ยงง่ายครับ งัวไทยกลางครับ กลางใหญ่จักหน่อยครับนี่ครับ น่าซื้อน่าเลี้ยงแฮงครับ 44,500 ครับ งัวโคมนี่ครับ แถมลูกในท้องอีก 2 เดือนครับ ลูกในท้องแถมครับ เอาไปลุ้นเอาครับพี่น้องครับ ท้อง 2 เดือนครับ เพราะว่างัวตัวนี้ปีละลูกครับ ออกลูกได้เดือนกว่าขึ้นเลยครับ แม่เพิ่นครับ เพิ่นผสมมาแล้วครับ ท้อง 2 เดือนครับ แม่เพิ่นครับ แต่บ่าวตึงคิดในราคาครับ คิดในราคาแม่ลูกครับ 44,500 ครับ แถมลูกในท้องอีก 2 เดือนครับพี่น้องครับ น่าซื้อน่าเลี้ยงแฮงครับ งัวโคมนี่ครับ แม่ท้ายสูง 123 ครับ ลูกเป็นลูกเพศเมียนะครับเด้อ ลูกเพศเมียครับ ใครสนใจครับ โทรมาหาบ่าวตึ๋งด่วนครับ บ้านนาหว้า อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ โอ้ย สีดีแฮงพี่น้องครับ ใครได้ไปครับ โคมนี่ครับ สุดยอดเลยครับ ซื้อสองได้สามครับ แถมลูกในท้องอีก 2 เดือนครับพี่น้องครับ สำหรับท่านใดสนใจครับ เห็นคลิปนี้แล้วครับ โทรมาหาบ่าวตึ๋งด่วนครับ มื้อนี้มีงัวโคมแม่ลูกมาฝากสองโคมครับ เป็นลูกเพศเมียทั้งสองครับพี่น้องครับ เบิ่งกันไปยาวๆ เลยครับ มื้อนี้ อันนี้เป็นโคมที่แรกครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งโคมที่สองครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นงัวโคมแรกครับ เพศเมียครับ โครงสร้างดีแฮงครับ งัวตัวนี้ครับ ซื้อสองได้สามครับพี่น้องครับ ไปหาแม่ หาแม่ เบิ่งเอาครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นงัวโคมแรกครับ อีกโคมหนึ่งเดี๋ยวบ่าวตึ๋งลงอีกคลิปหนึ่งนะครับเด้อ สุดท้ายนี้บ่าวตึ๋งขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเด้อ สวัสดีครับ